ครับตามต่อกันเลยครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ เพจเงินเทวดาพารวย เส้นทางที่ไป ชม สิพาไปชมรอยพระพุทธบาทครับพี่น้องครับสิพาไปชม นี่กุฏิพระอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มาสร้างมาแปลง พี่น้องครับ ชมบุญบารมีปาดพี่น้องครับ ขนาดอยู่ในป่าในดง วัดป่า ไตรศิลามณีนทีครับพี่น้องครับ วัดวันนี้ตั้งอยู่ บ้านหนองแสงตำบล โพนงามอำเภอพลทริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ที่เฮากำลังไปนี่เฮาสิ ไปเบิ่งรอยพระพุทธบาทครับพี่น้องครับ แอดมินมางวดก่อนนี่ แอดมินมางวดก่อนนี่ยังบ่ทันได้ มันบ่ฮู้เลยครับว่ามีรอยพระพุทธบาทอยู่นี่ มื้อนี้เฮาสิไปกราบนมัสการ สิไปกราบขอบุญบารมี นะครับพี่น้องครับ ป๊าด มาช่วงนี้บ่ทันได้ร่มรื่นปานใดครับถามมาช่วงณขณะ ปลายฝนต้นหนาวนี่สิสุดยอดมากครับพี่น้องครับ ใบไม้บ่ทันได้โลนอากาศเย็นๆนี่ครับโอ้ผมว่า สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับเบิ่ง เบิ่งครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ทั้งช่องณขณะนี้สิเข้า เขตรอยพระพุทธบาทเฮาสิเริ่มถอดรองเท้าคุณทำไมไม่ถอดรองเท้าล่ะ โอ้ ถอดรองเท้าก่อน เบิ่งครับพี่น้องครับ
เป็นของ
ป๊าด
อันนั้นเพิ่นได้
พี่น้องครับ
ขี่ปน
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ขี่ปนได้นี่
มาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ
ธรรมดาผู้ขาคันบ่เมื่อยผู้ขาก็มากวาด
นี่ครับพี่น้องครับ มาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องครับ ให้ไล่ช่องครับพี่น้องครับ เบิ่ง พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับเบิ่ง เบิ่งครับเบิ่งครับ นี่ละนี่ละเบิ่งครับพี่น้องครับพี่น้องว่าแปลกบ่ เอฟ ซี ทั้งช่องว่าแปลกบ่ครับ พี่น้องว่า เอฟ ซี ทั้งช่องแปลกบ่ครับ นี่ละพี่น้อง นี่ยังบ่ทันได้ทำความสะอาดเลยครับเพราะว่า แอดมินเป็นเจ้าแรกแอดมินเป็นเจ้าแรกเลยที่มายังบ่ทันได้เครื่องประสาทนี่ เพิ่นเอิ้นว่าขีบเพิ่นครับ เอฟ ซี ทั้งช่อง นี่ละขีบเพิ่นครับ นี่ละขีบปูนนิลการ ปาดพี่น้องครับ ปาดพี่น้องครับ เขามาในจุดนี้หูว่า อ่าแอดมินหูซึกว่าสัมผัสสัมผัสอีหยังบางสิ่งบางอย่างครับพี่น้องครับ แอดมินหูซึกว่าสัมผัสอะไร ขนลุกบ่ ปาดพี่น้องครับ ปาด ปาดพี่น้องครับ ปาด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  คลิปคลิปนี้ ถ้า เอฟ ซี ทั้งช่องเห็นก็ขอให้ สาธุบุญนำกันครับพี่น้องครับ ก็ขอให้สาธุบุญนำกัน มาแล้วครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้เรามีไก่นำเที่ยวครับพี่น้องครับ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้ชมครับ ว่าใช่จริงไหมรอยพระพุทธบาทจริงไหมครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ตัดสินใจเอาเด้อครับเด้อเบิ่งแล้วให้พิจารณาเอาครับว่าเหมือนรอยพระพุทธบาทจริงไหม ว่าคือรอยพระพุทธบาทจริงบ่ครับพี่น้องครับ ให้ เอฟซีทั้งช่อง
อันนี้ข้างซ้าย
โอ้
อันนั้นข้างขวา
อันนี้ข้างขวาใช่ไหม
ใช่
เข้าไปเบิ่งข้างซ้ายกันครับ เอฟ ซี ครับ ปาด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 นี่คือจุดไฮไลท์ของ
ต้องไปเพิ่งข้างเหมือนขึ้นจนเห็นนิ้วเพิ่น
ทางนี้ใช่ไหมแม่
แม่ขึ้นไปบนนั้นแล้วก็มองมาทางนี้จะได้เห็นนิ้ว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 
ปาด เมื่อกี้นี่ข้างซ้าย
ข้างขวาค่ะ
ข้างขวา นี่ข้างซ้ายครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ ว่าจริงไหม ให้พี่น้องตัดสินใจใส่วิจารใช้วิจารณญาณ ให้เบิ่งให้ชมด้วยครับเด้อไฮไลท์ของงานมื้อนี้ บ่ได้เสริมปรุงแต่งเอียงขึ้นมาครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ทั้งช่อง ตรงนี้คือสน แน่แม่สนคือเพิ่นคือกลับกันครับตัวนั้นคือสนข้างข้างนั้นหันคือหันหน้าไปพี่
ขึ้นข้างตอนนี้เพิ่นลงมาแบบนี้
อ๋อ
เพิ่นลงลงแล้วทีนี้แล้วทีนี้เพิ่นเดินกลับ
อ๋อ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  อ๋อ
เห็นไหมเพิ่นเดิน
เมื่อกี้นี่ เอฟ ซี ทั้งช่องครับเมื่อกี้นี่ที่เฮาเบิ่งนั่นคือเดินขึ้น เดินขึ้นไป
อันนี้เพิ่นเดินลงมา
เดินขึ้นไปมองตรงปูนิลการที่เฮาเดินลงมาเมื่อกี้ตัวนี้คือเดินลงมาครับ ตัวนี้คือเดินลงมา ทางแม่ชีเพิ่นว่าจังซั่นให้พี่น้องพิจารณา
นี่เดินขึ้น
ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องพิจารณาครับ
เบิ่งเอา
ให้เบิ่งเอาเด้อครับเด้อให้เบิ่งเอาครับนี่ละให้ไหลทั้งช่องที่ แอดมินที่เอามาฝากพี่ตอนน้องครับ
ห้อยเสือก็มีได้ห้อยเสือ
มีทั้งห้อยเสือครับ
ห้อยสางก็มี ห้อยเสือห้อยสาง
ห้อยเสือห้อยสางบอกคุณแม่ครับ
แม่อันนี้ห้อยเสือ
ใช่ครับคุณแม่ครับ
อืมห้อย ห้อยช้างอยู่ข้างบนห้อยช้างอยู่ตรงองค์หน้าหน้าปู่ดำ
ห้อยเสือบ่ครับ
เนี่ย
เอฟ ซี ทั้งช่องครับพิจารณาใส่ดุลพินิจจิตพิจารณาเบิ่งครับ นี่คือห้อยเสือ มันหล่องเป็นคือจังหล่องเท้าช้างนี่ได้แม่
เช้าอันมันมีทั้งช้างนี่เสือนี่รอยเสือ
โอ้นี่รอยเสือ
นู่นรอยช้างนี่ก็รอยช้างนู่นรอยช้าง
นี่รอยรอยช้างเออใช่ครับพี่น้องครับ
หุ่นนั่นก็ห้อย
นี่ใช่ครับ
นี่นี่ห้อยเสือ
นี่ครับ สร้างสมัยเก่าสมัยแก่พี่น้องครับ
แม่นมีเล็บเพิ่นนำผอม
ใช่นี่ใช่นี่ นี่ตัวนี้แอดมินว่า แอดมินว่าใช่ครับ เอฟ ซี ครับ นี่คือรอยเท้าช้าง ขันเป็นหลายสิบปีหลายร้อยปีกับช้างเอราวัณที่เนาะแม่เนาะ รอยเท้าช้างเอราวัณครับ คือพี่น้องคือนี่คือรอยเท้าช้างครับ คือจริงตัวนี้จริงครับ ป๊าดพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับ นี่แหละจุดไฮไลท์ของงาน แอดมินถ่ายทำมาให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง ย้ำอีกที่หนึ่งนะครับเด้อย้ำอีกที่หนึ่งครับวันที่ยี่สิบสามเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่แหละครับ ทาง วัด ได้จัดงานผ้าป่า ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องครับ ถ้าพี่น้องมี ใจบุญใสศรัทธา ที่จะร่วมสร้าง กะ ติงตั้งเขามาหาแอดมินได้ครับ แอดมินสิเป็นสื่อกลาง เอาไปเบิ่งเขื่อนครับ
แม่นสันเขื่อนค่ะ
ปาด พี่น้องครับ ถ้าเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนี่นะคุณแม่นะครับ
ห่ม
โอ้ยคือสิยมลมลื่นเย็นดีเนาะแม่เนาะ
ลม เย็นค่ะ
โอ
ยุ่งที่บานนี้
้ ยุ่งก็บ่ผิดขอแต่ว่ามันอันนี้แต่ว่านานาแรงนี้มันอยากไปยากลำบากเพราะว่าไอ้มันห่อนแห้งคุณแม่
งาม
มาเบิ่งครับ เส้นทางปูองค์นิลการที่ขึ้นมา พี่น้องว่าขึ้นมาได้จังใดนี่ล่ะครับจุดไฮไลท์พี่น้องครับ นี่ล่ะครับนี่ล่ะครับ นี่ล่ะครับเส้นทาง เส้นทางปู เส้นทางปูองค์นิลการครับ
ตะกี้บ่หลายได้แม่
ขึ้นมามองนี่ล่ะครับ
เออวันนี้เดี๋ยวนี้หลาย มีทั่วไป
ป๊าด พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่องครับ
น้ำที่ละ แม่
นี่ล่ะครับ จุดไฮไลท์ ว่ามาได้จังใดว่าขึ้นมาได้จังใดอยู่จังใดขึ้นมาแบบใด ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาใส่ดุลพินิจของเจ้าของ ป๊าดพี่น้องครับ นี่แหละครับ สายมูห้ามพลาดครับพี่น้องครับสายมูห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดครับ แอดมินเอามาฝากพี่ตอนน้องครับสายมูห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดครับ ให้พี่น้องได้มาเบิ่งโดยตาเจ้าของเอง วัด ไตรศิลามณีนที ตั้งอยู่บ้านหนองแสง ตำบลโพนงามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ แอดมินมาฝากพี่ตอนน้องถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งสิบ่พลาด คลิปต่อๆไปที่เอฟมินที่เอฟมินได้ลง ฝากได้เด้อครับเด้อช่อง เงินเทวดาพารวย สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องลำลำรวยๆเงินไหลกองทองไหลมาเดินทางปลอดภัยคุณพระรักษาสวัสดีครับพี่น้องครับ